วันนี้มีเรื่องน่าประทับใจหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ เลยค่ะ ที่รู้สึกว่า ประทับใจมาก ๆ และอยากจะมาเล่าให้กับแม่ๆ FC ทุกคนฟังนะคะ วันนี้แม่โบก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปงาน BBB นะคะเนาะแล้วก็ วินาทีที่เราค่ะเดินลงจากรถไปเนาะกำลังปิดประตูอยู่นั้นก็กำลังจะเดินไปในงานนะคะเนาะประทับใจแรกเลยนะก็คือว่ามีคุณแม่ FC นะคะเนาะวิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็แบบขอโทษนะคะ ใช่หมอโบไหมอะไรอย่างนี้เราก็แบบเฮ้อปกติคำว่าหมอโบเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นคนไข้ที่ทำงานนะคะ ชอบเรียกอะไรคือเรียกหมอไว้ก่อนแต่จริงๆคือเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแม่เรียกหมอแสดงว่ามันจะต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวันนี้ฉันดูไม่พร้อมมากเลยนะอะไรอย่างงี้นะคะเนาะเราก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะค่ะแม่โบค่ะแม่โบพยาบาลค่ะอะไรอย่างงี้นะคะเนาะแม่ก็หยิบมือถือขึ้นมานะคะบอกว่าอุ๊ยเป็น FC ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากๆเลย คือไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมี moment แบบนี้ที่แบบเดินลงจากรถมาแล้วมีคุณแม่ค่ะวิ่งเข้ามาแล้วก็คือแบบมาขอเซลฟี่กับเราอะไรเงี้ยก็เลยถามคุณแม่ไปว่าแบบแม่เดินทางมาจากไหนคะอะไรอย่างงี้เนาะแม่ก็บอกว่าเดินทางมาจากศรีอยุธยาค่ะอะไรอย่างงี้นะคะ มางาน BBB ค่ะอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบประทับใจแล้วหนึ่ง <laughs> นะคะเนาะคือขอบคุณนะขอบคุณนะคะที่แบบจดจำกันได้แล้วก็วิ่งเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เป็นอะไรที่แบบประทับใจมาก ประทับใจอีกก็คือว่าเวลาที่ก่อนที่เราจะเข้างานใช่ไหมคะมันจะต้องมีการที่แบบลงทะเบียนก่อนเข้างาน BBB เนาะเราก็แบบไปยืนต่อแถว แล้วก็จะมีคุณแม่คนด้านหน้านะคะเนาะเราก็แบบเห็นเขาแบบมองเราแล้วแหละ แต่ก็คือเขาก็ยิ้มแบบกลุ่มๆไอ้เราก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเนาะเราก็คิดว่า ก็เขาคงแบบมองหาใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบมองเลย <laughs> มองมาตลอดเลยนะคะเนาะแต่เขาก็ไม่ได้ทักอะไรเราก็ไม่กล้าทักเนาะเพราะว่าเราเองก็แบบ คือเราก็เป็นคนธรรมดาเราก็ไม่รู้ว่าแบบแม่เขารู้จักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยจน มีคุณแม่ด้านหลังนะคะเนาะก็แบบว่าขอโทษนะคะขอโทษนะคะอะไรอย่างงี้นะคะ คือที่ขอโทษเนี่ยไม่ได้รู้จักเรานะแต่คือแบบขอโทษว่าเอ้เขาจะต้องลงทะเบียนอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะเราก็อ๋อค่ะอ๋อไม่ต้องค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเรารอสแกนเข้างานตรงทางด้านหน้าเลย แล้วคุณแม่ก็บอกว่าอุ๊ขอโทษนะคะ ใช่ พี่พยาบาลที่ทำ TikTok หรือเปล่าคะอะไรอย่างงี้นะคะเนาะเราก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะแม่โบเองค่ะอะไรอย่างงี้นะคะเนาะแม่ก็บอกว่าอุ๊ยติดตามอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีใจแล้วหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็ในระหว่างนั้นคุณแม่ที่อยู่ทางด้านหน้าเราเขาก็แบบหันมาแล้วเขาก็ยิ้มนะคะซึ่งอันเนี้ยไม่รู้นะคะว่าแบบเอ๊ะคุณแม่รู้จักอะไรเราหรือเปล่าแต่ว่าในตาคุณแม่ค่ะพยายามเหมือนจะสื่อแบบยิ้มกลุ่มๆอะไรอย่างงี้นะคะเนาะแต่ว่าถ้าได้รู้จักกันนะคะหรือว่ารู้จักแม่โบแม่โบเองก็รู้สึกดีใจนะคะที่เราได้เจอกันแม้เราจะไม่ได้บอกว่าทักทายหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันก็ตามนะคะแต่ว่าก็ อยากที่จะรู้จักคุณแม่ทุกคนนะคะเนาะ แล้วก็ ความประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนที่แบบไปอยู่บูธนะคะซึ่งวันนี้แม่โบก็ไปอยู่ที่บูธนะคะของ Master Rabbit เนาะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก FC หลายๆท่านนะคะที่แบบเดินมานะคะเนาะ ส่งยิ้มนะคะแล้วก็เดินเข้ามากรูเข้ามาหากันคุณแม่บางท่านก็คือแบบ feel สไตล์คุณแม่ลูกอ่อนคือแบบมีผ้าพาดบ่ามาเลยแม่หนูแบบอยากถ่ายรูปกับแม่นะแต่แบบหนูเป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะอะไรเงี้ยหนูติดตามแม่อยู่นะอะไรเงี้ยดีใจมากๆดีใจทุกๆคนนะคะเนาะที่ได้เจอทุกๆคนแล้วก็ได้ดูแลแล้วก็ได้พูดคุยนะคะทั้งที่ได้ร่วมถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้ร่วมถ่ายรูปทั้งที่ได้ร่วมสนุกด้วยกันนะคะในกิจกรรมแล้วก็ทั้งที่ไม่ได้แบบร่วมสนุกด้วยกันนะคะเนาะแม่โบดีใจมากๆนะก็ประทับใจนะคะเนาะคุณแม่นะคะที่ เข้ามาหาแม่โบซึ่งคุณแม่เองอ่ะกำลังปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะภายในงาน BBB แต่ว่าตอนนั้นค่ะเป็นช่วงพักของคุณแม่ยังอุตส่าห์สละเวลาอันพักที่มีค่าของตัวเองอ่ะวิ่งมาหาเราแล้วก็เอาของนะคะนำมามอบให้เราเป็นของแบบเล็กๆน้อยๆแต่คือจะต้องบอกเลยว่านั่นทัดใจที่สุดนะคะเนาะคือมันเป็นความที่คนคนหนึ่งอ่ะอยากจะมีของสักสิ่งสักอย่างให้กับคนคนหนึ่งอ่ะแต่ว่าตัวเองยังปฏิบัติหน้าที่อยู่จึงเอาสิ่งของที่ตัวเองแบบพอจะมีเอามาให้เราอย่างเงี้ยคือแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราแบบอิ่มฟูเต็มใจแล้วนะนะคะแล้วก็แบบมาขอถ่ายรูปด้วยนะคะเนาะแล้วก็มาขอคำแนะนำแล้วยังแบบตามมาเซลฟี่อีกครั้งนึงอีกเงี้ยค่ะทั้งเซลฟี่กับเราแล้วก็เซลฟี่กับลูกชายอะไรเงี้ย แล้วก็แบบก็ถามคุณแม่บอกว่าคุณแม่พักถึงกี่โมงคะอะไรเงี้ยคุณแม่บอกว่าเหลือเวลาพักอีก1 นาทีเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วค่ะอะไรเงี้ยคือแบบ คือดีใจมากคือมันเป็น feel ที่เหมือนแบบ เวลาของเขาอ่ะมันมีค่าเนาะแต่เขายังสละมาเจอเราอ่ะนี่คือแบบที่สุดแล้วรักนะดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ที่ประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าจะมีคุณพ่อที่เข็นลูกนะคะน้องมาก็เดินผ่านหน้าบูธแม่โบไปแล้วก็เดินกลับมาอีกแล้วก็แบบยิ้มแล้วก็แบบ คุณพ่อติดตามคุณแม่โบอยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบขออนุญาตแบบถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันเป็น moment ของคุณพ่อนึกออกไหมคะแล้วเราก็แบบอุ้ยดีใจมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบถามไปว่าคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่บูธนู้นครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในส่วนตัวก็ได้รูปลักษณ์เนาะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดู <laughs> แบบ fierce ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะคุณพ่อเขาจะแบบ ถูกชะตากับเราไหมอะไรเงี้ยกลัวว่าเขาจะแบบจะทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยแต่คือแบบดีใจที่รู้สึกว่าเขาเองก็คือติดตามฟังเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อหลายๆท่านอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่าแนะนำให้คุณแม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าแบบติดตามพยาบาลคนนี้สิอะไรเงี้ยนะคะเนาะดังนั้นคือวันนี้เป็นอะไรที่แบบประทับใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมากๆเลยขอบคุณพลัง FC ทุกๆคนเลยนะคะเนาะที่ทำให้ ภาพนะคะที่บูธของ Master Rabbit ค่ะมันอิ่มฟูเต็มหัวใจด้วยความประทับใจซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันประเมินราคาไม่ได้เลยขอบคุณนะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะคือถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีแม่โบอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณที่เราค่ะร่วมส่งพลังกำลังใจให้กันแล้วก็ไม่ว่าแม่โบจะไปปรากฏตัวที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆทุกคนค่ะพร้อมที่จะ support นะคะพร้อมที่จะเข้ามาขอถ่ายรูปพูดคุยนะคะดีใจมากๆขอบคุณเหลือเกินนะคะที่แบบยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะเนาะแม่โบเองก็จะแบบพยายามนะคะพัฒนาตัวเองนะคะให้คู่ควรนะคะที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องพ่อแม่แม่ลูกๆให้ได้มากที่สุดนะคะขอบคุณอันนี้เป็นความประทับใจอย่างที่สุดนะคะเนาะที่อัดคลิปมาบอกเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่า อยากจะเก็บไว้นะคะประทับหัวใจจากในวันนั้นที่เป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักเลย แต่ว่าก็พยายามที่จะมุ่งมั่นทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนาะเพื่อให้แม่ๆพ่อๆลูกๆนะคะ ได้รับความรู้ความเข้าใจที่ สามารถเอาไปดูแลตัวเองแล้วก็เอาไปดูแลลูกได้จนวันนี้ผลลัพธ์มันก็คือ จึ้งในระดับหนึ่งสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะขอบคุณที่ ส่งมอบพลังกำลังใจดีๆนะคะ ตอบแทนให้กับแม่โบมานะคะเนาะขอบคุณนะคะ พลังแห่งความรักทุกอย่างเลยนะคะ ที่ก่อเกิดนะคะ ให้แม่โบเป็นแม่โบทุกวันนี้นะคะ ด้วยพลังของ FC ไลค์ FC ทุกคนนะคะ